สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวนะครับ เจอเจอกันเป็นประจำคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ วันนี้อยู่กับหมอคุงคมสันมากมานศรีครับ
ค่ะ และดิฉันกัญญาพักอินทรักษานะคะ วันนี้รายการของเราค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์
ะ
สวัสดีครับ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมคนไหนอยากดูดวงนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่านทางหมายเลข เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนะครับ หรือยกหูโทรศัพท์มาพูดคุยกันสดๆในรายการที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง นั่นเองนะครับอ่ะมาเข้าประเด็นของเรากันดีกว่าวัน
ค่ะ
ครับผม
นี้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอาจารย์ว่าสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันไหนในช่วงนี้เนี่ยดวงเป็นยังไงกันบ้าง
อุ้ย ค่ะ
ใครจะต้องระวังอะไรนั่นนู่นนี่
ค่ะ
ได้ครับ
เออ
ประจำ
คุณฝนวันอะไร
ครับ
สัปดาห์ค่ะ
วันศุกร์เหมือนกันโอ้ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะผมจะเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์
วันศุกร์เหมือนกันค่ะ ค่ะ
ใบเดียวล้วนๆเลยนะครับ วันละหนึ่งใบดูนะครับ
ค่ะ
คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรครับ ได้ไพ่คิงดาบแปลความ
อืม
อืม
หมายว่าต้องเพียรพยายามอุตสาหะ แต่คิงดาบยังไงก็แปลความหมายถึงชัยชนะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงแถมยังคนวันอาทิตย์ยังต้องปกป้องผู้อื่นอีก
อ่า โอ
อ่ะแต่ยัง้ไงก็ประสบความสำเร็จคิดอยากจะทำอะไรลงทุนอะไรลุย
อืม
นะครับ
ค่ะ
วันจันทร์ครับได้ไพ่ราชินีเหรียญครับ
ค่ะ อื
วันจันทร์รวยครับ
ม ว้าว
จะหยิบจะจับอะไรเป็นงาน <laughs> เป็นทองแบบพูดอะไรไม่ออกเลยมีคนดีใจ
ปังปัง ค่ะ
นอกรายการนะครับอ่ะต้องบอกว่าช่วงนี้หยิบนะครับ เงินได้เงินหยิบ
ค่ะโอ
อืม
้
โชคลาภได้โชคลาภหยิบการงานต้องบอกว่าจะประสบความสำเร็จทุกอย่างมีงานเข้า
อืม
และเรื่องของความรักจะมีคนร่ำคนรวยเข้ามา
อุ้ย
อืม
เอาแล
อ่าผิว้ขาวผอมบาง
ว ว้าย
ใครอยากกินเด็กได้เด็ก ใครอยากกินผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่อ่ะ
ว้าย
อืม
นี่ครับ ราชินีเหรียญ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยค่ะคนวันจันทร์ค่ะ
ใช่ครับมาดูครับคนเกิดวันอังคารได้ไพ่ราชินีดาบ
อ๋อ
ราชินีดาบก็คล้ายคิงดาบแหละครับ อุตสาหะวิริยะมีความมุ่งมั่นมีความภาคเพียรเหนื่อยหน่อยถึงจะประสบความสำเร็จนะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความยุ่งยากให้หนักใจโดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินใจอะไร
อืม
อ่า
อ่าแต่ถ้าบอกว่าให้ลุยทุกเรื่องคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น กล้าคิดกล้าทำคนเกิดวันพุธครับได้ไพ่ห้าดาบ
อืม ค่ะ อ่า
ช่วงนี้ต้องบอกว่าห้าดาบเนี่ยเป็นไพ่อุปสรรค
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ล้มเหลวทุกข์ใจกังวลใจถูกขวางนะพูดจาคุยอะไรต่างๆ
อืม
มักจะมีคนขัดขวาง
อืม
ให้มีอุปสรรคทางน้อยใจหรือความรู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้คนเกิดวันพุธเนี่ยไปทำบุญกับคนพิการไปทำบุญ
ค่ะ
อ๋อ
กับคนเจ็บคนป่วยหรือว่าโรงศพนะครับ เพราะห้าดาบมันถูกคดีความมีปัญหาจุกจิก
อืม ค่ะ
อารมณ์ต้องเก็บให้อยู่นะครับ เพราะว่ามีคนยั่วยุตลอด
อืม
มาดูครับ
ค่ะ
คนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่สามถ้วย
อืม
อืม
ชีวิตราบเรียบครับ ในช่วงนี้คนวันพฤหัสรักครอบครัว ห่วงใยทุกคน มีการเงินเข้ามาเข้าซ้ายออกขวา แต่ดีอย่างตรงที่ว่าจะมีอาหารของกินอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด
อ่า
ไปไหนมีคนซื้อมาฝากเราซื้อไปฝากเขานี่คือคนเกิดวันพฤหัส ต่อไปครับ
อืม
คนวันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ค่ะ
นะครับทั้งสองท่านและก็คนที่บ้านนะครับ
เป็นยังไงนะ
ดูนะ
เดอะสตาร์
The Star ช่วงนี้ถือว่าคนวันศุกร์จะมีชื่อเสียงโดด
ว้า ว โอ
อืม
เด่นจะหยิบจะจับอะไร
้
มีงานเข้ามีสัมภาษณ์จากสื่อโลกโซเชียลรายการทีวีดังๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เข้ามาอยู่ตลอดนะครับ
ว้าว
จะหยิบจะจับในช่วงนี้ต้องฟังเอาไว้อย่างนะ
ค่ะ
พวก The Star เนี่ย มันปั้นคนอื่นได้ด้วย
อ
พูดคุย
เออ
า
ให้กำลังใจ
เป็นนักปงนักปั้นอะไร
โอ
อ่ะถูกต้องเพราะฉะนั้น้ใครที่เป็นแมวตาเพชร
ก็ว่าไป อ่
อะ
เพชรตาแมวอะไร
า
ค่ะ
ต่างๆนะ ช่วงนี้จะเห็นแววเห็นอะไรต่างๆของคนนู้นคนนี้
อืม
อืม
รวมถึงตัวเองด้วย อ่ะ เรียกว่ามีชื่อเสียงก็แล้วกัน
ครับ
ว้าว ค่ะ
มาดูครับ คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่คิงไม้เท้าอ่ะ
นี่
อืม
ขยันประสบความสำเร็จคิดอยากจะทำหยิบจะจับประสบความสำเร็จคิดใหม่ๆ พวกคิงไม้เท้าเนี่ยอย่าอยู่อย่างเดิมนะครับ ให้ก้าวหน้าให้อุตสาหะไปจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
และผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ผิวสองสีไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงจะนำความสำเร็จมาให้
ค่ะ อื
อ่ะ เรียกว่าช่วงนี้ก็มีแค่คนเกิดวันพุธเท่านั้นเองที่
ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องไปทำบุญหรือว่าปล่อยวางบ้างนะครับ เพราะว่าปัญหามันจะเยอะรุมเร้า
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน ช่วงนี้อาจจะใช้การทำบุญเป็นสิ่งสำคัญ ให้จิตใจปล่อยวางได้ดีนะครับ
นะคะ
โอเค อ่ะมาในส่วนของ
อืม
เอส เอ็ม เอส กันบ้างนะครับ
ค่ะเอส เอ็ม เอส แรกนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณโอค่ะ ถามเรื่องการงานการเงินความรักหน่อยค่ะอาจารย์
อ่ะคุณโอสามเรื่องเลยเนาะ การเงินการงานความรักดูนะครับ
จ้า ค่ะ
คุณโอครับ ได้ไพ่แปรปรวนขึ้นมาก่อนเลย ราชินีถ้วยอ่อนไหว
อืม อ่า
นะครับ ใบที่สองครับ ฝัน คิดทุกเรื่องการเงินการงานความรักในช่วงนี้ฝัน คิดเข้าข้างตัวเองนะครับ
อืม เอา
ใบที่สามแฮงแมน
ค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยมันทรมาน มันมีความทุกข์ใจ มันมีความกังวล แต่การคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น
ครับ
อื
คุณโออาจจะช่วงนี้เจออุปสรรคแต่ให้ไปทำบุญจะดีครับ
ม ค่ะ อ่า
อื
นะคะคุณโอค่ะ
ม
อ่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะคะ เอส เอ็ม เอส นี้เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองแปด ถามเรื่องการงานกับการเงินค่ะ
การงานกับการเงินนะครับ เอส เอ็ม เอส นี้ได้ไพ่เก้าดาบเลยกุ้มเลย
ค่ะ
การงานอยากออกหรือว่า
เออ
กลุ้มอกกลุ้มใจ
ถูกบีบโอ้
อ
นะครับ ถูกืบีบนะครับ
ม
แปดดาบ โอ้โห มีความทรมานใจทั้งงานและเงินเลยใบที่สาม
โอ้ย
แปดถ้วย อ่ะ ผมทายว่าจะต้องเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าจะ
อืม
อ่า
ต้องออกจากงานในช่วงนี้นะครับ
อุ้ย เป็นกำลังใจนะคะ
อ่ะ
จ้า
สายหน้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากจะถามเรื่องอะไรครับ
โชคลาภ
อืม
อ่ะโชคลาภเนาะสิบหก
โชคลาภแล้ว
มีนาล่วงหน้าไปเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ล่วงหน้าไปเลยอีกครึ่งเดือน
<laughs> เพิ่งออกเมื่อวานนี้เองนะ อ่ะ ดูนะครับ
ค่ะ
อัศวินดาบ แปดดาบ
อืม
เจ้าชายถ้วย อ่ะ ช่วงนี้ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็ก หรือว่าดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็ก จะให้โชคให้ลาภนะครับไอ้ไข่
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ค่ะ
นะครับเจ้าสัวเฮงเงี้ยนะครับ
อืม
ให้โชคให้ลาภหรือลูกหลานบริวารก็ได้นะ
เออ
จ้า จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะคะ คนนี้เกิดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ บอกว่าดวงผมจะเป็นยังไงครับอาจารย์
อ่ะดูซิดวงผมจะเป็นยังไงนะครับสามใบที่เปิดได้สองไม้เท้าใบที่สองสิบเหรียญครับใบที่สาม
อืม
Judgment ต้องบอกว่าดวงผมช่วงนี้ดีมาก
<laughs> โอ
อ่า
อืม
นี่ครับขึ้นสิบเหรียญเลย
้
Judgment เลยจะมีอะไรเข้ามาโดยไม่คาดคิด
ค่ะ โอ้
การเงินการทองความร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จและสองไม้เท้าเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยอ่าช่วงนี้ดวงเฮงมากเลยนะครับ
อ่า ค่ะ นะคะ อ่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองแปด นะคะ ก็ถามเรื่องงานกับเงินค่ะ
งานกับเงินดูนะครับได้ไพ่อะไรดูนะครับไพ่ราชินีเท้าคนขยันครับคิงดาบนะครับแล้วก็หนึ่งดาบต้องบอกว่าขยันอุตสาหะการเงินการทองได้ด้วยจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ก็ได้ดี
อืม นะคะ
อ่ะสายหน้าไมค์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
หมวยสมุทรปราการ
อ่ะพี่หมวยเชิญเลยจ้า
จะถามว่าจะมีโชคลาภอีกไหมคะอาจารย์บอกให้หนูไปทำบุญลงศพแล้วหนูก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
ได้หน่อยนึง
โอ้โห้ดีใจด้วยนะ
โอ ยได้ด้วยค่ะ
นะครับเลขมงคลเมื่อวานก็ออกเจ็ดสามนะ
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับอ่ะ
หนูเลยค่ะมันเอารถหนูเลย
อ่ะดูนะครับเจ็ดไม้เท้าคุณหมวยนักอ่าสมุทรปราการนะช่วงนี้เจ็ดไม้เท้ามุ่งมั่นใบที่สองราชินีไม้เท้าใบที่สามสามเหรียญ
อืม
อืม
มีโชคมีลาภอีกแล้วครับดวงดีครับพวกสามเหรียญเนี่ยให้พูดคุยติดต่อกับคนผิวสองสีแลกเปลี่ยนความคิดจะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผิวสองสีจะให้โชคให้ลาภคุณหมวยสมุทรปราการนะครับ
ค่ะอาอาจารย์คะหนูจะซื้อกับผู้หญิงผู้ชายอาจารย์บอกให้หนูซื้อผู้หญิงงวดที่แล้วหนูก็เลย
งวดนี้ซื้อกับผู้หญิงผิวสองสีก็ได้นะครับราชินีไม้เท้าหมายถึงผู้หญิงของสองสีสามเหรียญจะให้โชคให้ลาภและอย่าลืมไปทำบุญเหมือนเดิม
อืม
นะเพราะการทำบุญเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะอาอาจารย์งวดที่แล้วหนูบอกอาจารย์ว่าหนูจะไปทำบุญพาลูกไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อรวยกลับมาก็มีโชค
โอ้หลวงพ่อรวย
รวยเลยกลับมารวย
อ
วัดตะโกจังหืวัด
เลย
ม
พระนครศรีอยุธยาอำเภอภาชีนะครับเรียกว่าวัดนี้ดังมากนะครับ
อืม อ่ะงวดนี้ให้รวยอีกนะคะพี่หมวย
รวยรวยรวยครับ
ให้รวยอีกใช่ไหมคะสาธุ
จ้า
ใช่รวยครับรวยเฮง
งวดนี้รวยอีก
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาต่อ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ สำหรับคุณหนูนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ค่ะ ปี หนึ่งห้า นะคะ แล้วก็ถามเรื่องของ เอ่อ บอกว่าจะขายของได้ไหมคะ
อ่ะจะขายของได้
อืม
เออขายของหมดหมดไหมคะ
ไหมดูนะครับ
ขายอะไรนะ
ห้าถ้วยช่วงนี้กังวลช่วงนี้คิดมาก
ค่ะ
ค่ะ
ห้าถ้วยเลยนะครับใบที่สองครับให้เพียรพยายามครับเจ็ดไม้เท้ามุ่งมั่นขจัดความวิตกลงไปใบที่สามครับราชินีเท้าจะขายของหมดแน่นอนให้ขจัดความกลัวและเชื่อความเชื่อมั่นด้วยมีไว้แล้วรวยของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม
ค่ะ อืม อ
อ่
อ่า
่า นี่แหละสำคัญเลยนะ
า
จ้า
คะ เออ รวยจริง
อ่ะ
รวยครับ
สายหน้าไมค์นะครับ
ๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณอะไรครับ
รัชภากรลูกศิษย์อาจารย์
โอ
จ้ะ
นี้
ย่ เน้นเลยนะเป็นยังไงบ้างเลขมงคล
เป๊ะเวอร์
<laughs>
โอ้
เป๊ะเวอร์
ค่ะ
เลขมงคลวันนี้ก็มานะครับ ต่างประเทศมาตั้งแต่ดาวโจนส์
อืม
ดาวโจนส์วี โอ้โห เยอะมากเลย เป็นไงบ้างวันนี้
นิเคอีค่ะ
อยากจะถามเรื่องอะไรครับ
อ่าเรื่องโชคลาภค่ะอาจารย์
อ่า โชคลาภนะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม ดูนะครับ ไพ่ใบแรกห้าถ้วย ใบที่สอง หนึ่งดาบ ใบที่สาม หกถ้วย วันนี้เลขมงคลของอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมอย่าลืมแปลงกายนะ พวกห้าถ้วยเนี่ย
อืม
ถ้ามันเป็นไพ่อุปสรรคให้แปลงกาย
อ่า
เลขมงคลวันนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ ออกหนึ่ง
อ่า
อ่า
สี่ มาแล้วนะครับให้แปลงกายให้เก่งๆ
อ๋อ
แปลงกายเป็นเลขอะไรได้บ้างไหนบอกสิ
ก็เป็นเลขหนึ่งอะค่ะถ้าเจ็ดอะ
<laughs> นะครับ สี่ ก็เป็นเลข โอ้โห มันก็วนเวียนอยู่นี่ไง
อ่า
เจ็ดหนึ่งสี่ มันขึ้นมาเลขแปลงกายอยู่งี้เลย
อืม
สามตัว อ่ะ อย่างนั้นมันก็เป็นเลขเดิมได้ อย่าลืมนะ จัดให้เต็มนะจ๊ะ จ้า ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
จ้า
นะคะ ต่อไปค่ะ เอส เอ็ม เอส นี้คุณนิดนะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ปี สองสาม นะคะ เออบอกว่าคืนวันพุธขอโชคลาภค่ะ
อ
อื
ถามเรื่องโชคืลาภหน่อย
ม
ม
ค่ะ
อ่ะ ดูนะครับ ถามถึงโชคลาภ ดูนะครับ ได้ไพ่เจ้าชายเหรียญ
ค่ะ
มีโชคมีลาภดวงดีแน่นอน ถ้าใบนี้ขึ้นมา ใบที่สองครับ อัศวินดาบ ใบที่สาม หกไหมครับ ดีใจด้วยครับ มีโชคมีลาภ พันเปอร์เซ็นต์อ่
โอ
โอเค
าการันตีอย่างนี้เลย
้ ค่ะ นะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะ คุณนฤมลค่ะ บอกว่าอยากถามเรื่องการเงินความรักค่ะอาจารย์
การเงินความรักดูนะครับ
ค่ะ
สามใบที่เปิดได้ ช่วงนี้ครับ แปดดาบทุกข์ใจทรมานใจขึ้นแปดดาบนี่เป็นหนี้ละ
อืม
อื
ถ้าความรักก็ทะเลาะละนะครับ
ม
ใบที่สองเจ้าชายดาบ
ค่ะ
ถกเถียงกันมีความกังวลใจ ใบที่สามครับ สี่เหรียญรู้จักค่าของการเงินมากๆ และทะเลาะกันจนรู้สึกว่านะครับ เสียดาย ไม่น่าทะเลาะกันเลย
อืม
อ่า
เห็นไหมสี่เหรียญทนุถนอม อ่ะ ขอโทษขอโพย หรือว่าซ่อมแซมซะนะครับ
ค่ะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคุณอะไรครับ
พัชรประพรค่ะ
ว่าแล้ว
เออ
เสียงซ่าวันนี้สาวเลยนะ <laughs> อ่ะ เป็นไงนะครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
ถูกไหมถูกไหม
หมักเนี่ย
เลขมงคลของอาจารย์มงคลทั้งเมื่อวานทั้งวันนี้มาหมดเลยนะจ๊ะ
หวยไทยหวยต่างประเทศ
เออ
ดาวโจ
<laughs> โอ้ย
น
เออ
นะครับ
รวยแล้วเนี่ยถ้าถูกกูงวดเนี่ย
โอ้ มีดาวตำรวจบ้างไหม มีแต่ดาวโจร
เออ
<laughs> อ่ะ วันนี้พี่พัฒน์อยากถามเรื่องอะไรครับ
เย็นนี้จะมีโชคไหมคะ
อ่า
เออเนี่ยต้องเสียงเนี้ยถึงจำได้นะอาจารย์
เออ ใช่เลยชัวร์
ถ้าเสียงเนี้ยได้โชคเลย
เออ อ่ะ ดูซิ ต่างประเทศใช่ไหม เย็นนี้ใช่ไหม ดูนะครับ ได้ไพ่คิงดาบ ใบที่สอง หกถ้วย ใบที่สามครับ ราชาถ้วย วันนี้มีโชคมีลาภครับ เลขเดิมๆ เลขวนเวียนไปอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หกถ้วยคือแปลความหมายว่าสิ่งเก่าๆ นะครับ เมื่อวานแทงเลขอะไร แหม ไม่อยากใช้คำว่าวุฒแทงเลย
อืม
<laughs> ซื้อเลขอะไร นะครับ ผิดพลาดกันบ้างนะครับ อ่ะ นะครับ ก็เสี่ยงโชคนะครับ แล้วจิตใจมุ่งมั่นด้วยพวกคิงดาบ พวกคิงถ้วยเนี่ย ให้มีความเข้มแข็งจิตใจเด็ดเดี่ยว อย่าวอกแวกนะเราอ่ะ
เออ
ชอบวอกแวก
ถ้าถ้าตามอาจารย์ ถูกไหมอ่ะไอ้ถ้าคือว่าจะตามเลขมงคล
อาจารย์ถูกไหมคะเมื่อวาน
โอ้ยอาจารย์จะพูดเลยดีกว่าเลขมงคลเนี่ยถูกโฉลกกับให้เขาซื้อเองเนี่ยไม่มีทางดวงมันเป็นอย่างเงี้ยนะ
เออ ดวงให้โชคคนอื่น
นะครับ
อืม
โอ้ดวงให้โชคคนอื่นขอเป็นสะพานความร่ำรวยเถอะอย่าถามถึงอาจารย์เลยหลังเนี่ยพุนแหละ
สะพานบุญ
อาจารย์ถ้าตามเลขมงคลน่ะเลขมงคลเดือนเนี้ยไอ้เลขมงคลน่ะจะถูกไหมคะ
<laughs> จ๋า ถูกสิครับนะต้องบอกว่าเลขมงคลเนี่ยเป็นเลขมีอาถรรพ์ใคร
อืม
อืม
ดวงไม่ดีใครมีปัญหาเลขมงคลเนี่ยช่วยเหลือได้นะอย่าลืมนะจ๊ะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่พัท
ค่ะค่ะอ่ะมาที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะคุณจีค่ะบอกว่าสอบถามเรื่องการเงินหน่อยค่ะอาจารย์
จ้าการเงินนะไพ่สามใบที่เปิดได้ดูนะครับไพ่ใบแรกอุ้ยเจ็ดเหรียญ
การเงินค่ะ
อืม
เจ็ดเหรียญเนี่ยคือรู้จักค่าของการเงินคำนวณตลอดเลยใบที่สองอัศวินถ้วยจะมีกัลยาณมิตรนำการเงินการทองมาให้ใบที่สามครับหนึ่งถ้วยเป็นคนใจดี
อ๋อ อืม
อืม
ค่ะ
รักครอบครัวดูแลใช้เงินเก่งแต่ก็หาได้ตลอดนะครับ
อืมนะคะอ่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะคะคนนี้เกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สามหนึ่ง เรื่องความรักกับการเงินค่ะ
ความรักกับการเงินดูนะครับไพ่สามใบที่เปิดได้ห้าไม้เท้าเหนื่อยห้าไม้เท้าเป็นไพ่ทะเลาะขัดแย้งการเงินขัดแย้งในเรื่องของความรักใบที่สองแต่ใจต้องถึงถ้าขึ้นอัศวินเหรียญมาหยุดไม่ได้จะกังวลยังไงก็ต้องลุยต้องใจใหญ่
อ่า อืม
อืม
เหมือนเดิม
ค่ะ
ใบที่สามเมจิเชียนเป็นคนมีพรสวรรค์
ครับ
อืม
มีความสามารถเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ
อืม
อืม
แต่ให้เชื่อมั่นต่อไปเพราะเรื่องของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเก่งแต่เรื่องของคนอื่นเก่งเพราะฉะนั้นแก้ไขสักนิด
อ่า
อ่า
หนึ่งนะจ๊ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคลนะครับ เดี๋ยวเทมเพลตเบอร์โทรของอาจารย์ขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
นะครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับที่ใช้ระบบทูอยู่ตอนนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับดอกจันสี่เก้าห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดนาทีละเก้าบาทแค่เจ็ดสิบกว่าบาทแม่นไม่แพ้ตัวจริงหรือว่าใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแบบส่วนตัวนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า สอง สอง สองค่าครูอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหรือว่าแล้วแต่ศรัทธาก็ได้นะจ๊ะ
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่คุณผู้ชมช่วงหน้ามีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับอืมอืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โอเคไหม
มีไว้แล้วรวยครับ
น้ำฝน
ขอบคุณมากทุกคนรวยๆเฮงๆครับ
ไม่แล้ว ไม่ได้
อะไรอ่ะ
แม่พรุ่งนี้ ไอ้น้ำหอม พรุ่งนี้บ่ายสองอยู่บ่ายสอง
บ่ายสองไปไหนอ่ะ
จ้า
เข้ารายการให้หน่อย
กับใคร
นะครับขาตั้งกล้อง
พี่ตั้มใส่สี ข่าว
อันนี้สไลด์
มึงไปไหนแล้ว
ไปเรียนพรุ่งนี้เปิดเรียน
เจอกันนะ
แซนด์วิช ขอบคุณจ้ากินกินเฮงเฮงกันจ้าสวัสดีจ้า
พรุ่งนี้เปิดเรียนไง
รวยรวยรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อน
เรียนอะไรหยอก
พาด้าพาด้าแม่
ใช
หลักสูตร่พาด้า
เชิญเลยเชิญเลยโอ้โห
มันเป็นหลักสูตร
เดี๋ยวอีเก้ไม่อยู่เหรอ
เชิญ
ไม่อยู่ โทรไม่ทัน
เชิญ
แม่หรือว่าแม่อยู่ไหมล่ะ
เอาไปยกไปหมดแล้วอ่ะ
เออพี่เล็กพี่เล็กอยู่ไหมล่ะแม่ไม่อยู่แล้ว
นี่ครับคนสวย คนสวย
ค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณส้มตำมากๆนะคะอาจารย์ค่ะ
จ้า
แซ่บทุกวันเลย
เดี๋ยวบอก
อย่าลืมดูดวงค่ะอาจารย์ต้องจองคิวก่อนนะคะ
ตอนไหนเออบอก
ขอบคุณครับ
รีบบอกหนูจะได้บอกไปเลย
เฮงๆ
ค่ะ รวยๆนะคะ
ครับทุกคนเลยครับนี่บรรยากาศครับไปแล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ยังสาวตากล้องยังหล่อ ขอบคุณครับคุณหมอภูมิ
อาจารย์เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
เจอข้างล่าง